สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงิน สามพัน บาทที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ทางครม.ได้มีการอนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเงิน สามพัน บาทที่จะจ่ายเพิ่มให้กับพี่ๆอสม.แล้วก็อสส.นั่นเองนะคะ รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะจากที่มีพี่ๆอสม.แล้วก็อสส.หลายท่านเลยสอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่สำหรับเงินเพิ่มเติม สามพัน บาทที่จะมีการจ่ายให้กับอสม.แล้วก็อสส.นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมติครม.เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเพิ่มให้กับอสม.และอสส.สำหรับค่าเสี่ยงภัยนะคะซึ่งจริงๆตรงนี้นี่มีการอนุมัติเป็นหลักการมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะซึ่งหลายๆคนก็ได้รับทราบข่าวกันมาบ้างแล้วตั้งแต่ช่วงตุลาคม หกสี่ ปีที่แล้วเลยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินเพิ่มให้กับอสม.แล้วก็อสส.เลยเนื่องจากว่าเป็นการอนุมัติในส่วนของหลักการเท่านั้นนะคะแต่เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ก็คือวันอังคารที่แล้วการประชุมครม.ได้มีการอนุมัติในส่วนของงบประมาณออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มมีการจ่ายตามที่มีมติออกไปนั่นก็คือจะมีการเริ่มจ่ายเงินเพิ่มจากเดิมที่อสม.จะได้รับค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน บาทก็จะได้เพิ่มในส่วนของค่าเสี่ยงภัยโควิดอีก ห้าร้อย บาทนะคะก็จะกลายเป็น เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งจริงๆแล้วทางอสม.และอสส.ก็จะได้รับอยู่ในทุกวันที่ สิบห้า ของแต่ละเดือนนะคะอย่างเมื่อวานนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะได้รับแต่ว่าจะได้รับไปก่อนเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะโดยส่วนที่เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทอันนี้จะเป็นในส่วนที่อนุมัติเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ตั้งแต่ที่หยุดจ่ายไปนะคะมาจนถึงเดือนมีนาคม หกห้า นั่นก็คือระยะเวลารวมแล้ว หก เดือนโดยส่วนที่เพิ่มขึ้น หก เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนละ ห้าร้อย บาทรวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคนนะคะเพราะฉะนั้นจากมติครม.ที่มีออกมาก็ได้มีการอนุมัติในส่วนของงบประมาณไปแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอนุมัติแค่ในส่วนของหลักการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินในส่วนนี้ย้อนหลังให้เมื่อไหร่นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีข่าวคราวออกมาว่าจะมีการ จ่ายย้อนหลังให้เมื่อไหร่ทางข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ๆอสมแล้วก็อสสทุกคนนะคะแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ดีใจได้เลยนะคะว่ามีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วได้รับเงินในส่วนนี้กันแน่นอนเพียงแต่ว่าเราคงจะต้องมารอดูว่าจะมีการโอนในวันไหนเท่านั้นเองนะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ